นะครับ อาจารย์ก็เลยขึ้นไปแล้วครับ ไม่อ่อนนะอาจารย์นะไม่อ่อนนะ อาจารย์เราขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับอาจารย์เราขึ้นไปแล้วครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับอาจารย์เราเหนียวขึ้นยอดเลยนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โหได้ด้วยครับอาจารย์บอกเฉาะโป๊กเดียวได้เลย นี่ครับลอยลงเครือแล้วก็เข้าป่าไปเลยครับท่านผู้ชม แดงแล้วเหรอ
ขาวหรือแดง
เฮ้ย
โอ้ หนักๆนะ
ยังไงครับลงมาแล้วครับ
<laughs> ลงมาแล้วล่ะ
แดงแป๊ดเลยพอแล้วอาจารย์ งงเฮ้ย แดงก็เหรอ
ไม่พอหมดแน่ หมดยอดแน่
ใจเย็นครับอาจารย์
ไป
สวัสดีครับ